ยืดเยื้อมาไม่ต่ำกว่า 1 ปีแล้วนะคะสำหรับสถานการณ์ความรุนแรงที่รัฐยะไข่ประเทศเมียนมาค่ะ ผู้ที่ถูกกระทบโดยตรงก็คือกลุ่มคนโรฮิงญาที่ต้องหนีภัยการสู้รบด้วยความที่ไม่มีสิทธิ์ความเป็นพลเมืองของประเทศเมียนมา หนึ่งในจุดหมายก็คือประเทศไทยนะคะมาขึ้นฝั่งที่จังหวัดระนองจังหวัดพังงาจนถึงขณะนี้มากันไม่ต่ำกว่า 8,000 คนแล้วค่ะแต่ปัญหาสำคัญขณะนี้พบว่าได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการลักลอบค้ามนุษย์ที่นายทุนคนไทยและเมียนมาสมคบคิดกันนะคะและเรื่องนี้กำลังสร้างความเป็นห่วงสำหรับเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของไทยด้วยติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
ระหว่างประชุมกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทยเมียนมา หรือ TBC ครั้งที่ 32 ที่จังหวัดระนองสัปดาห์ที่ผ่านมา พันโทยันไนโซ ประธานร่วม TBC ของพม่า เห็นด้วยกับข้อเสนอแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารของฝ่ายไทย เพื่อร่วมกันปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์ ลักลอบนำชาวโรฮิงญาเข้าประเทศไทย ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมา หลังเกิดข้อขัดแย้งระหว่างชาวพุทธและมุสลิม ในรัฐยะไข่ประเทศเมียนมา ชาวโรฮิงญากว่า 8,000 คน ลักลอบเข้าไทยฝั่งทะเลอันดามัน ด้านจังหวัดระนองและพังงา เพื่อเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซีย
ขบวนการค้ามนุษย์ที่เกิดขึ้น ตามแนวชายแดนนะครับซึ่ง ใน ส่วนที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่า มีนายทุนชาวเมียนมาและนายทุนไทย ได้มีการร่วมมือกันในการ ดัดแปลงเรือประมง เพื่อที่จะไปรับ โรฮิงญา ในส่วน น่านน้ำทะเลแถบ ประเทศบังคลาเทศซึ่งมีรอยติดต่อกับเมียนมา
พันเอกเกรียงไกรเปิดเผย เรือประมงขนาดกลางและใหญ่ในพื้นที่กว่า 20 ลำ ถูกนำมาดัดแปลงใต้ท้องเรือ เพื่อใช้ลักลอบขนชาวโรฮิงญาเข้าประเทศไทย พร้อมติดอุปกรณ์สื่อสาร รวมถึงระบบ GPS ช่วยในการเดินเรือ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการค้ามนุษย์ ที่ประสานการทำงานอย่างเป็นระบบ ของนายทุนไทยและเมียนมา ผู้อำนวยการกรมน.ภาคที่ 4 ส่วนแยกหนึ่ง ซึ่งรับผิดชอบการแก้ปัญหาหลบหนีเข้าเมืองยอมรับว่าการค้ามนุษย์ในพื้นที่ทำกันอย่างเป็นขบวนการ
โรฮิงญาเนี่ยเป็นผมมองว่าเป็นธุรกิจข้ามชาติ ธุรกิจผิดกฎหมายข้ามชาตินะครับ อาจจะมีประเทศเพื่อนบ้านของเรา กลุ่มมิจฉาชีพหรือกลุ่ม ผู้ ค้ามนุษย์นะครับมีความเชื่อมโยง กับคนภายในประเทศ นะครับ ถึงทำให้เกิดธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็คนจำนวนมากทะลักออกมาจากพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ผมมองระดับนี้ซึ่งหน้าที่ของผมเองเนี่ย ก็ต้องสกัดกั้นอย่างเต็มที่ครับเพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่า สิ่งต่างๆที่โรฮิงญาเนี่ยทำมานำมาสู่ประเทศไทยเราเนี่ยมันมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นหลายเรื่อง
ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา รัฐบาลเมียนมาปฏิเสธที่จะร่วมมือกับภาคประชาสังคมในภูมิภาค แก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ด้านฝ่ายความมั่นคงไทยคาดหวังว่า พม่าจะปรับเปลี่ยนท่าทีต่อการแก้ปัญหาชาวโรฮิงญาอพยพ หลังเมียนมาเป็นประธาน Asean ในปี 2557 เสริมสุขกสิติประดิษฐ์ ไทย PBS รายงาน